กลับมาพบกับ Wit Vlog อีกครั้งใน อี พี ที่ หก เบสิกวิธีการถ่ายทำและตัดต่อ Vlog ด้วย Smartphone มาเริ่มกันที่การถ่ายทำขั้นเบสิกกันก่อน ในการถ่ายทำ Vlog โดยใช้กล้องหน้าของโทรศัพท์มือถือนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ รู้มุมกล้องของตัวเอง หันองศาให้เป๊ะ มุมไหนหล่อ มุมไหนสวยต้องจำให้ได้ขึ้นใจ ถ่ายมุมสูงเห็นแต่หัว กดลงต่ำเห็นแต่เหนียง แบบเนี้ยไม่ได้นะ ลองเริ่มที่มุมกล้องระดับสายตาดูก่อนก็ได้ ในส่วนเนี้ยไม่มีอะไรยาก แค่ต้องลองถ่ายเยอะๆ เดี๋ยวก็จะรู้เองว่ามุมสวยมุมหล่อของเราอ่ะเป็นมุมไหน การเล่า Vlog ให้น่าสนใจนั้น นอกจากการใช้กล้องหน้าเพื่อพูดคุยกับคนดูแล้ว การใส่วิดีโอสั้นๆประกอบที่เราเรียกว่า footage หรือว่าภาพ insert ก็สำคัญไม่แพ้กัน ลองนึกภาพ Vlog พาเที่ยวที่มีแต่หน้าเราพูด ไม่เห็นบรรยากาศรอบๆ มันก็ดูไม่น่าสนุกเอาเลยใช่ไหม การใส่ insert เข้าไปก็จะช่วยให้คนดูเนี่ยเห็นสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่น ถ้าอยากให้เห็นภาพบรรยากาศรอบๆ ก็หันกล้องหลัง หรือว่าเราจะค่อยๆแพนกล้องจากซ้ายไปขวาแบบนี้ก็ได้ เพื่อให้เห็นบรรยากาศที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราอยากจะเน้นอะไรสักอย่างแบบชัดๆเลยนะ ก็ถ่าย close up แบบนี้ได้เลย มุมกล้องหลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ Vlog สนุกมากขึ้น ควรมีมุมกว้าง มุมแคบ บนลงล่าง ล่างขึ้นบน หรือว่าเคลื่อนที่ขนาดด้านข้างไปกับตัวเรา สองมุมนี้ใช้บ่อยเวลาที่ทำ Vlog วิ่งออกกำลังกาย หรือว่าเดินออกจากบ้านอะไรแบบนี้ ต่อมาเป็นมุมเสยมุมกด มักจะเห็นใน Vlog เชิงไลฟ์สไตล์ที่จะเห็นอิริยาบถเช่น ตอนนอน ตอนเรียน หรือว่าตอนกินข้าว เคลื่อนที่เป็นวงกลมนิยมใช้กับ Vlog สไตล์ท่องเที่ยว หรือว่า Vlog ที่ต้องการให้เห็นสถานที่โดยรอบ หรือว่าเห็นความยิ่งใหญ่อลังอะไรอย่างเงี้ย ต่อมานำหน้าหรือว่าตามหลัง สุดยอดช็อตเล่าเรื่องสำหรับ Vlogger ที่ช่วยให้ผู้ชมรู้สึกมีส่วนร่วมกับเนื้อหาวิดีโอที่เรากำลังจะเล่าได้เป็นอย่างดี ต่อมาเป็น Point of View หรือว่า พี โอ วี ชื่อนี้ทุกคนคุ้นหูแน่นอน เป็นมุมมองสายตาแทน Vlogger เราเห็นอะไรผู้ชมก็เห็นแบบนั้น ถ้ามีมุมเหล่านี้แม้จะเป็นมือใหม่ก็ทำ Vlog ออกมาได้สนุกอย่างแน่นอน หลังจากที่เราถ่ายคลิป หาเพลง หาภาพประกอบเตรียมพร้อมกันหมดแล้ว เราก็หาโหลดแอปพลิเคชันตัดต่อกันได้เลย โดยแอปตัดต่อก็จะมีให้เลือกอย่างหลากหลาย เช่น Viva Video InShot Lo Vlog KineMaster แล้วก็แอปอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งแต่ละแอปก็จะมีวิธีการตัดต่อที่คล้ายกัน ไหนทุกคนใครใช้แอปอะไรกันบ้าง คอมเมนต์กันมาบอกกันหน่อยเร็ว ส่วนตัวหมวยใช้แอป KineMaster ก็เลยอยากจะยกมาเป็นตัวอย่างละกัน เพราะว่าเป็นหนึ่งในแอปที่ตัดต่อที่ค่อนข้างดี ครบเครื่องใช้งานง่าย เหมาะกับมือใหม่มากๆ พอเราเปิดแอปขึ้นมา ให้เราเลือกไปที่ New Project จากนั้นก็เลือกขนาดของ Vlog ว่าเราอยากจะได้ขนาดไหน ยังไงเท่าไหร่ ซึ่งการตั้งขนาดตรงนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าจะไปเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียที่เราจะเอาไปลงด้วย ยกตัวอย่างเช่น จะเอาลง YouTube ก็ควรตั้งเป็นแนวนอน จะเอาลง TikTok ก็ควรเป็นเน้นแนวตั้ง หรือว่าลง Facebook ก็มีหลากหลายขนาดเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แนวตั้ง แนวนอนก็ได้ทั้งนั้น ซึ่งคนทำ Vlog ก็จะต้องมีธงในใจตั้งแต่ก่อนถ่ายอยู่แล้วว่า อยากให้ Vlog ออกมาเป็นแบบไหน อ่ะ จบจากขนาดก็สามารถตั้งชื่อคลิปกันได้เลย พอกด next ก็จะเข้ามาสู่หน้าตัดต่อและ มือใหม่ก็อาจจะงงกันหน่อย แต่ว่าเราก็จะดูกันไปทีละ step เนาะ ทางมุมขวาบนจะมีคำว่า Media กดปุ๊บ ก็จะเลือกวิดีโอที่เราถ่ายไว้จากในเครื่องมาได้เลย พอกดเลือกมาวิดีโอของเราก็จะลงมาอยู่ใน track ข้างล่าง จิ้มที่วิดีโออีกครั้งก็จะมีตัวเลือกขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเร่ง speed ตัด เพิ่มเสียงพูด ซูมเข้าซูมออก หรือว่าใส่ฟิลเตอร์ได้ตามใจเลย ต่อมาลองจิ้มที่ว่างๆที่มุมขวาบน จะเห็นได้ว่ามีคำว่า Layer Audio อาร์ อี ซี เพิ่มเติมขึ้นมา มาที่ Layer กันก่อน พอกดปุ๊บ จะเห็นลูกเล่นหลายอย่างขึ้นมา เช่น ใส่เทค วาดรูป Insert พอจิ้มไปมันก็จะขึ้นที่ข้างล่างวิดีโอ เราสามารถกดลบหรือว่า Adjust มันได้ตามใจชอบเลย ในส่วนของ Audio เราก็สามารถเอาเพลงที่อยู่ในเครื่อง หรือว่าหาจากในแอปมากดใส่ก็ได้ แต่ว่าต้องดูดีๆนะ เพราะว่าบางอันมันจะเขียนว่าพรีเมียม ก็คือต้องเสียเงินซื้อ หากใครไม่อยากเสียเงิน ก็ดูอันที่เขียนว่าฟรีอย่างเดียว เจออันที่ถูกใจแล้ว ปรับเสียงเบาดังได้ตามใจชอบเลย Vlog ของใครอัดมาแต่ภาพ และอยากใส่เสียงบรรยายของตัวเองลงไปทีหลัง ก็กดไปที่คำว่า อาร์ อี ซี แล้วก็พูดบรรยายลงไปได้เลย ถ้าตัดต่อจนรู้สึกโอเคแล้ว ให้มองไปที่มุมขวาบนจะเป็นปุ่ม Save and Share จากนั้นแอปจะให้เลือกคุณภาพความคมชัดและ frame rate ของคลิป ซึ่งจะส่งผลต่อขนาดของไฟล์งาน จึงควรเลือกให้เหมาะสมกับคลิปของเราอีกด้วย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันจบงาน ได้ Vlog มาแล้วหนึ่งคลิป จบกันไปแล้วกับวิธีถ่ายทำและตัดต่อ Vlog ด้วยสมาร์ทโฟนแบบมือใหม่ แรกๆก็อาจจะงงกันหน่อย แต่ว่าถ้าใช้บ่อยๆ เดี๋ยวก็คล่องเอง ไม่ยากเกินความสามารถของทุกคนแน่นอนจ้า อี พี หน้าเราจะมา up level ในการทำ Vlog ด้วยเคล็ดลับการพูดกับกล้องยังไงให้คล่องแบบ vlogger มืออาชีพกัน ถ้าใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Wit Vlog แล้วก็ติดตามช่อง NSMThailand ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย